นี่มันกองหน้าสายลับ ยิงน้อยจ่ายพลาดวิ่งเหมือนหลงเข้าป่า ต่างจากเมื่อก่อนที่ยิงกันกระจุยกระจายไม่มีใครยอมใคร งั้นย้อนกลับไปดูกันดีกว่าครับ ว่าใครคือดาวยิงที่ดีที่สุด กับการจัดอันดับ สิบห้า ดาวยิงที่คิดถึง ย้อนเวลากลับไปด้วยกันครับ แล้วคอมเมนต์ชื่ออันดับหนึ่งในใจคุณ ว่ามันจะตรงกันหรือเปล่า สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ยังคงมีแรงเชียร์กันต่อครับ ปัญหาของยูไนเต็ดในยุคนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนทีมจากหลังสี่มาเป็นหลังสามของอาโมริมเนี่ยคือปัญหา บางคนรู้สึกว่าโอนาน่านั่นแหละปัญหาหนักตูดกระโดดอยู่กับที่ หรือบางคนครับรู้สึกว่ากองกลางบางเกมเนี่ยมันโบซะจนฝั่งตรงข้ามเล่นสบาย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็มีส่วน แต่หนึ่งสิ่งครับที่เชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันก็คือปัญหากองหน้าตีนบอด คลิปนี้ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมครับแต่จะเป็นการหยิบยกการจัดอันดับจากกิฟมีสปอร์ตกับดาวยิงของยูไนเต็ดที่เคยมีเรียกว่าแต่ละคนครับระดับพระกาฬโคตรๆโดยจะวัดจากความสามารถเฉพาะตัวความสำคัญกับทีมถ้วยรางวัลจำนวนประตูและก็แอสซิสต์และก็ระยะเวลาในการค้าแข่งกับสโมสร ไปไปดูกัน เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบห้า ครับสลาตันอิบราฮิโมวิชลงเล่นในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด สองปีในโรงละครแห่งความฝันอาจจะดูสั้นเกินไปสำหรับคำว่าตำนานครับแต่ว่าสลาตันนั้นเขาใช้เวลาไม่เยอะดาวยิงเจ้าของฉายาพระเจ้าย้ายจากเปแอสเชด้วยความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมครับและเปิดตัวด้วยการซัดประตูชัยใส่เลสเตอร์ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์จนกลายเป็นกำลังสำคัญในเกมรุกของซีซั่นนั้นฤดูกาลแรกเขาซัดประตูไปหลายลูกครับพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและคาราบาวครับทั้งยังมีชื่อเข้าชิงนักเตะแห่งปีของ พี เอฟ เอ อันดับ สิบสี่ ดิมิทาเบอร์บาตอฟลงเล่นในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ศิลปินลูกหนังชาวบัลแกเรียผู้เปลี่ยนการจับบอลให้กลายเป็นงานศิลปะ เบอร์บาตอฟย้ายมาจากสเปอร์ครับพร้อมกับความนิ่งและก็เซนส์บอลที่เหนือกว่าคนอื่นหนึ่งในภาพจำที่แฟนบอลจะไม่มีวันลืมคือการทำแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลครับในเกมที่ชนะอย่างสุดมัน สาม ประตูต่อสอง เบอร์บาตอฟครับไม่ใช่คนที่จะยิงประตูได้ทุกเกมแต่เมื่อเขายิงมักจะเป็นประตูที่สวยและเป็นประตูที่สำคัญ อันดับ สิบสาม โอเลกุน่าโซชาลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันเจ็ด ซูเปอร์ซับที่ไม่เคยมีใครมาทดแทนได้โซชาครับอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ได้ลงเป็นตัวจริงทุกนัดแต่เขาคือคนที่ทุกคนเชื่อใจได้เมื่อทีมต้องการประตู ประตูชัยในค่ำคืนปาฏิหาริย์ที่แคมป์นูปี เก้าสิบเก้า คือภาพจำของเขาครับเขาสามารถทำประตูในช่วงทดเจ็บช่วยให้ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างยิ่งใหญ่โซชาไม่จำเป็นต้องลงทุกนัดไม่ต้องยิงเป็นร้อยประตูแค่ยิงถูกที่ถูกเวลาก็เพียงพอจะให้เขาเป็นตำนานของสโมสรแล้วครับ อันดับ สิบสอง คาร์ลอส เตเบส ลงเล่นช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า ความดุดันความบ้าพลังและจังหวะบอลที่เล่นด้วยใจเกินร้อย เตเบสมาในสัญญายืมตัว สอง ปีแต่สร้างอิมแพคให้กับยูไนเต็ดราวกับอยู่มาเป็น สิบ ปี เขาประสานงานกับรูนี่และโรนัลโดได้อย่างไหลลื่นเป็นหนึ่งในทรีโอที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกทั้งยังสามารถคว้ามา ห้า แชมป์ครับรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันแปด แม้ในตอนท้ายเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่กับฝั่งสีฟ้าแต่ว่าวีรกรรมของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันยังตราตรึงในใจแฟนๆครับ อันดับ สิบเอ็ด โรบิน ฟานเพอร์ซี่ ลงเล่นในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า อาร์ วี พี ย้ายจากอาร์เซนอลครับมาในแบบที่แฟนปืนยังคงคาใจ แต่สำหรับแฟนยูไนเต็ดนั้น นี่คือดีลที่เปลี่ยนทั้งฤดูกาล ซีซั่นแรกของฟานเพอร์ซี่ซัดประตูไป ยี่สิบหก ลูกครับ และพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ทั้งยังสามารถคว้านักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรได้แบบไร้ข้อกังขา บางคนบอกว่าช่วงพีคของเขาคือช่วงที่อยู่กับอาร์เซนอล แต่ว่าสำหรับแมนยูครับ เขามาเพื่อคว้าแชมป์และทำมันได้ในทันทีด้วย มาถึงท็อป สิบ กันแล้วครับ อันดับ สิบ The White York ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสอง เป็นเวลาแค่ สี่ ปี แต่ฝากความทรงจำไว้เต็มหัวใจครับ The White York คือดาวยิงจากทีมชาติตรินิแดดและโตเบโก ที่เขาครับจับคู่กับตำนานอีกคนอย่างแอนดี้โคได้อย่างลงตัว และกลายเป็นคู่หูกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เขาครับยิงประตูไปทั้งหมด หกสิบหก ลูกจากการลงสนามไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เกม คว้าแชมป์ลีกได้ สาม ปีซ้อน และแน่นอนครับ เขาอยู่ในทีมที่คว้าทริปเปิลแชมป์ปี เก้าสิบเก้า และสิ่งที่เขาโดดเด่นครับไม่ใช่แค่การทำประตู แต่คือความลงตัวมากๆ เขารู้ว่าควรจะเล่นเพื่อทีมตอนไหน และควรจะยิงเองเมื่อไหร่ อันดับ เก้า เท็ดดี้ เชอริงแฮม ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันหนึ่ง อีกหนึ่งคนที่อยู่ไม่นานแต่ว่าชัดเจนในคุณภาพครับ เท็ดดี้ไม่ใช่ตัวจริงทุกนัด แต่ว่าทุกครั้งที่ได้โอกาสเขาไม่เคยปล่อยให้เสียเปล่า เขาสามารถทำประตูไป สี่สิบหก ลูกจากการลงสนามใน สี่ ฤดูกาล และที่สำคัญในนัดชิง ยู ซี แอล ปี เก้าสิบเก้า กับบาเยิร์น เขาคือคนทำประตูตีเสมอ ก่อนที่โซชาจะพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ และตอนนั้นเองก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาแล้วเหมือนกัน อันดับ แปด มาร์ค ฮิลส์ ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เชื่อว่ามีใครหลายคนครับรู้จักเขาในฐานะของกุนซือ แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เขาคือกองหน้าเบอร์หนึ่งของยูไนเต็ดครับ มาร์ค ฮิลส์ มีเวลา สอง ช่วงเวลากับปีศาจแดง เริ่มตั้งแต่ยุคต้น แปดสิบ ก่อนที่จะไปบาร์ซ่า และกลับมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง เขาทำประตูไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลูกจากการลงสนาม สี่ร้อย นัดครับ ถือว่าเป็นช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งเลยก็ว่าได้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่กองหน้าที่คมที่สุด แต่ว่าความดุดันความแข็งแกร่งและการยิงประตูในเกมสำคัญ ทำให้แฟนบอลยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จัก อันดับ เจ็ด แอนดี้โค ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันหนึ่ง ขาประจำที่เป็นฝันร้ายสำหรับกองหลังพรีเมียร์ลีกยุค เก้าสิบ เขาคือคนที่ทำประตูได้ทุกแบบ ทั้งยังจับคู่กับเดอะไวท์ยอร์กได้ลงตัวแบบสุดๆ จนกลายเป็นดูโอที่เขย่าทุกสนามในอังกฤษ เดอะไวท์ยอร์กย้ายจากนิวคาสเซิลในดีลด้วยราคา หก ล้านปอนด์บวกกับการส่งคิดกิเลสพีกลับไป ซึ่งในตอนนั้นปี เก้าสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นดีลใหญ่ และเขายังเป็นกองหน้าที่ทำประตูเกิน หนึ่งร้อย ประตูให้กับปีศาจแดง จนถูกยกย่องว่านี่คือส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดนั้นยิ่งใหญ่ในยุคของเฟอร์กี้ อันดับ หก แจ็คโรรี่ ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แฟนบอลยุคใหม่อาจจะไม่คุ้นชื่อรวมถึงผมด้วยครับ แต่ตัวเลขของเขาคือเครื่องยืนยัน คุณปู่โรรี่เนี่ยย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด และหลังจากนั้นเขาก็อยู่กับทีมมาอีก สิบเจ็ด ปี แม้จะมีช่วงหยุดพักครับ เพราะว่าสงครามโลก แต่เขาก็สามารถทำประตูได้สองหลักในลีกมากว่า เก้า ซีซั่น จากการลงสนามทั้ง สิบสอง ฤดูกาลครับ นี่คือกองหน้าที่แฟนบอลรุ่นปู่จะต้องเอ่ยชื่อขึ้นมาเมื่อพูดถึงตำนานของยูไนเต็ด และมาถึง ห้า อันดับสุดท้าย อันดับ ห้า ครับ ลุดฟานิสเตอร์ลอย ลงเล่นในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหก หนึ่งในเครื่องจักรถล่มประตูที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก เขายิงเร็วยิงแรงและก็เนียนตา ไม่ต้องจับบอลเยอะไม่ต้องลีลา ขอแค่จังหวะเดียวบอลก็พุ่งเข้ากรอบเหมือนถูกตั้งโปรแกรมไว้ ตลอด ห้า ฤดูกาลกับยูไนเต็ดครับ รุดยิงประตูแบบกระจุยกระจาย แม้ในช่วงก่อนจะย้ายออกแฟนๆไม่อยากให้เขาไป แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครลืมครับว่านี่คือหนึ่งในดาวยิงที่คมที่สุดของสโมสรแห่งนี้ อันดับ สี่ เดนิสลอ ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตำนานจากแดนวิสกี้และเจ้าของบอลลงดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เดนิสลอครับยิงประตูไปกว่า สองร้อย ประตูให้กับแมนยูไนเต็ด เรียกว่าเฉลี่ยเกือบ สอง ประตูในทุก สาม นัด ซึ่งถือเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาสำหรับการลงเล่นในยุคสนามฟุตบอลขรุขระและก็ลูกฟุตบอลที่หนัก แม้จะปิดอาชีพกับซิตี้แต่ว่าแฟนผีทุกคนครับยังจำได้ดีว่าคิงเดนิสคือนักเตะระดับท็อปของยูไนเต็ดในยุคก่อนพรีเมียร์ลีก อันดับ สาม เซอร์บ๊อบบี้ชาตัน ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมมิวนิกและกลายเป็นหัวใจหลักของยูไนเต็ดมานานหลายปี เขาสามารถคว้าบอลลงดอร์และทำประตูไปถึง สองร้อยสามสิบสาม ลูกจากตำแหน่งกองกลางเป็นหลัก ใช่ครับ นี่คือกองกลางคนเดียวที่ติดเข้ามาในรายชื่อนี้ แถมเซอร์บ๊อบบี้ครับยังสามารถพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อันดับที่ สอง คิงเอริก เอริกคันโตนาครับ ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คิงเอริกคือแรงบันดาลใจและคือผู้นำ เขาคือผู้เปลี่ยนทัศนะของทีมครับ ให้กลายเป็นทีมผู้ชนะ เขาสามารถยิงประตูสำคัญได้ไม่หยุดหย่อน ทั้งยังมีคาแรคเตอร์ที่แฟนบอลทั้งรักและก็ทั้งเกรงขาม แม้เจ้าตัวจะแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับ แต่ก็เป็นการจบอาชีพที่ยังไม่มีใครลืม ด้วยคาแรคเตอร์การสงบนิ่งกลางสนาม คอปกตั้งขึ้นเล็กน้อย เป็นภาพจำที่โคตรจะเท่และไม่มีใครเหมือน และมากันที่อันดับสุดท้ายอย่างอันดับหนึ่งครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน เวนลูนี่ ลงเล่นในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบสาม ประตู คือตัวเลขที่บ่งบอกว่านี่คือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของยูไนเต็ด เขาเคยเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษด้วย ลูนี่ครับ เปิดตัวด้วยการแฮตทริกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนอายุ สิบแปด หลังจากนั้นเขาก็สามารถยิงประตูได้ทุกแบบเท่าที่จะคิดได้ เท้าซ้ายเท้าขวา โหม่งประตูฟรีคิก ยิงไกลวอลเล่ ครึ่งสนามก็ซัดมาแล้ว ว่ากันว่านี่คือกองหน้าครับที่มีครบทุกอย่างอยู่ในคนคนเดียว และเขาคือภาพแทนของแมนยูครับในยุคช่วงบั้นปลายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และนี่คือทั้งหมดของการจัดอันดับเป็นยังไงกันบ้างครับตรงใจกันหรือเปล่าอันดับหนึ่งของทุกคนคือใครลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยและเชื่อว่าสุดท้ายแฟนๆส่วนใหญ่ครับเราไม่ได้คาดหวังกองหน้าทุกคนของทีมณปัจจุบันเนี่ยจะมีฟอร์มที่โหดแบบรูนี่หรือยิงคมแบบฟานิสลอยแต่ขอให้เขาครับเป็นแค่กองหน้าที่ไม่ทิ้งโอกาสไปครั้งแล้วและก็ครั้งเล่าก็พอ ฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันทุกวันคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ